Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur นะครับรายการที่จะนำเอาเทคนิคเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ แต่ว่าเป็นลักษณะของการทำธุรกิจในวันหยุด เพื่อเป็นรายได้แหล่งที่ 2 แหล่งที่ 3 มาฝากนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ รายการนี้ก็จะมีอยู่ 2 part นะครับ part แรกก็จะเอาความรู้ที่ได้จาก บทความหรือหนังสือหรืออะไรต่างๆนานามาเล่าให้ฟัง และ part ที่ 2 ก็จะเป็นตัวอย่างของ Weekend Entrepreneur นะครับ part แรกเนี่ย จะเป็น เรื่องราวที่ผมนำมาจากหนังสือที่กำลังอ่านอยู่นะครับ เล่มนี้ชื่อว่า Working in the Gig Economy นะครับ เขียนโดยคุณโทมัสออปปองนะครับ ก็จะเป็นบทที่ 2 นะ บทนี้เนี่ยชื่อบทว่า Jobs of the Future and the Portfolio Career นะครับคือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราคงถ้าเราอยากที่จะทำพวก Weekend Entrepreneur เป็นทำงานพิเศษหรืออะไรก็ตามนะสิ่งที่สำคัญนะครับที่ เราควรจะต้องเข้าใจก่อนอย่างแรกก็คือเราต้องรู้ว่าโลกเราเปลี่ยนไปยังไง เพราะนั้นบทนี้ก็เลยเริ่มต้นเล่าถึง global trend นะก็คือเทรนด์ของโลกนะครับที่มันจะส่งผลกระทบนะ ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับเทรนด์อันแรกก็คือ automation นะครับก็แปลว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เราจะมีพวกระบบอัตโนมัตินะยังไม่ต้องไปถึง AI หรอกเอาแค่ระบบอัตโนมัติมีซอฟต์แวร์มีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแทนคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นใครที่ยังทำงานอยู่แล้วรู้สึกเอ้ยไม่มีอะไรหรอกเรายังมีงานมั่นคงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอันนี้เน้นเลยนะครับว่าคนที่เป็นงานแบบงานเขาเรียกว่า lower skill job อะครับคือ job ที่มัน อาจจะไม่ต้องใช้ skill สูงมากเนี่ยเครื่องจักร หรือระบบ automation ระบบอัตโนมัติพวกนี้เข้ามาแทนง่ายมาก ผมยกตัวอย่างนะแคชเชียร์ คือจริงๆถามว่ามันยังมีงานอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ แต่ว่า พวก เก็บเงินจ่ายเงินรับเงินทอนเงินเนี่ยต่อไปอาจจะน้อยลงเรื่อยๆนะ ไม่ต้องอะไรไกลครับ เดี๋ยวนี้ มีหลายๆร้านนะครับ ทั้งในประเทศหรือในต่างประเทศเนี่ยเห็นชัดขึ้นนะที่เขาไม่มีพนักงานเก็บเงินละนะซื้อเองเป็น self checkout นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับต้องระวังมีสถิติให้ดูด้วยนะครับก็บอกว่า ในประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาบอกว่าระบบ automation เนี่ยมันจะทำให้คนประมาณ 800,000 คน ตกงานได้เลยนะครับ ก็คือ lower skill job อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังนะแต่ในมุมกลับกันนะครับระบบ automation มันก็จะเปิดโอกาสใหม่ๆอีก เยอะแยะมากมายนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ process ที่แบบจะเกิดขึ้นทันทีทันใด แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราต้องเตรียมตัว อันนี้เป็นเทรนด์อันแรกนะครับที่นำมาฝากนะ อันที่ 2 คือ globalization ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าโลกเราเนี่ยมัน well connect นะ ผมจำได้ตอนผมเด็กๆเนี่ยการนำเข้าส่งออกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะ คือต้องมีแบบโอ้โหลำบากยากเย็นเลยล่ะ ต้องเรียนรู้ต้องมีช่องทางมีอะไร เดี๋ยวนี้การซื้อขาย ต่างประเทศเอา Lazada เนี่ยที่กดๆเนี่ยบางทีท่านไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าส่งมาจากจีน ส่งมาจากที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่ธรรมดา แต่ มันมีทั้ง threat และมีทั้ง opportunity แปลว่ามันมีทั้งจะมองเป็นภัยคุกคามก็ได้ ถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีเราเจอสินค้าต่างประเทศมาตี สินค้าแบบเดียวกับเราเผลอๆคุณภาพดีกว่าเราเนี่ย แต่ราคาถูกกว่าเราเนี่ยเราเสร็จเลยนะครับ เราเจ๊งเลยนะฮะเพราะว่าลูกค้าเขาไม่สนหรอกครับว่าจะเป็นคนไทยขายหรือจะเป็นคนจีนขาย ถ้าสินค้ามันคุณภาพเหมือนกัน แต่ราคาเขาถูกกว่าเราครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเขาไปซื้อของถูกอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดมองเป็น opportunity ก็แปลว่าเฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเราขายเราก็อาจจะขายในต่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า มันเป็นภัยคุกคามอย่างเดียว ถ้าท่านมีทักษะเพียงพอท่านจับเทรนด์นี้ได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นโอกาสของท่านจะได้เช่นเดียวกันนะครับ อันที่ 3 ก็คือ career of the future นะครับ ก็ต้องบอกว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพใหม่ๆที่แต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะมีมากขึ้นนะก็เป็นโอกาสของ Weekend Entrepreneur เช่นเดียวกัน ผมยกตัวอย่างเช่น แต่ก่อนใครจะไปรู้ครับว่ามันจะมีอาชีพในการ train AI train AI ก็คือการ สอน AI ให้มันรู้จักอะ เอาแบบเร็วๆนะง่ายๆ เช่น AI เนี่ยมันยังไม่รู้หรอกว่าภาพไหนเป็นภาพสุนัข ภาพไหนเป็นภาพแมว มันไม่รู้ฮะ มันต้องการ feed in เข้าไป AI มาดูภาพนี้แล้วเราต้องติ๊กไปบอก AI ก่อนว่าเออภาพนี้เป็นภาพหมานะ ภาพนี้เป็นภาพแมวนะ บอกสักแป๊บหนึ่งเนี่ย AI จะจำได้pattern แล้วว่า อ๋อ ถ้าหูมันเป็นแบบนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้มันคือหมา หลังจากนั้น AI มันจะแยกแยะออกแล้วว่า เออ อันนี้คือภาพหมา นี่เป็นภาพแมว อันนี้ยกตัวอย่างให้ง่ายๆนะ AI ก็ต้องการการ train เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพของการ train AI มันจึงเกิดขึ้น ซึ่งถามว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วมันมีไหมอาชีพนี้ มันไม่มี AI มันยังไม่มีเลยด้วยซ้ำหรือมันมีแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในวงกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับที่ฟัง Weekend Entrepreneur เนี่ยลองดูว่ามันมีอะไรที่มันเป็นอาชีพที่เรา คิดว่ามันจะเป็นเทรนด์ในอนาคต หรือมันกำลังจะมานะครับ เราเตรียมตัวเตรียมพร้อม คือบางคนบอกโหอย่างนี้มันต้องเป็นเทคโนโลยีจ๋าๆหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ใช่ อันนี้ผมต่อยอดให้จากหนังสือนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ ประเทศเราเนี่ย ที่เราเห็นแล้วผมว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ คือ aging society ไม่ใช่เกิดขึ้นแน่ๆฮะจริง ๆ ตอนนี้มันเกิดแล้วด้วยซ้ำ คือต่อไปเนี่ยจำนวนคนผู้สูงอายุในประเทศเรามันจะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะลองจับกลุ่มผู้สูงอายุดูครับ เพราะว่ามันมี need แน่นอนฮะ need ที่เราเห็นกันอยู่ผู้สูงอายุต้องการอะไรครับ ต้องการคนดูแลต้องการการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนานาเนี่ย ท่านสามารถทำหน้าที่แบบนั้นได้ไหม หรือท่านจะมี Product สินค้าบริการต่างๆ ที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุได้ไหมนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมีบริการแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็น pain จริงๆนะก็บริการก็เข้ามาช่วยได้ เช่น การพาผู้สูงอายุไปโรงพยาบาล เพราะอะไรเพราะว่าลูกๆทำไมไม่พาไปก็บอกว่าลูกๆก็ทำงานนะฮะ ทำงาน full time ไงแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมารอให้ลูกๆว่างก่อนแล้วค่อยพาไปบางทีมันก็คุณหมอก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะจะมาเป๊ะๆเอาเวลาตามที่ ผู้สูงอายุว่างมันก็ลำบาก ตามที่ลูกๆว่างก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเริ่มมี service ออกมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปให้นะครับ ไปรอรับกลับอะไรอย่างเงี้ยนะผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น AI ไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีนะครับ Career of the future คือเราก็ต้องมองเทรนด์ให้ออกนะครับว่า future มันเป็นยังไงนะถึงแม้ว่าเอาล่ะตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทำเป็น full time จะทำ part time แต่ถ้าเกิด part time ของเราเป็น weekend entrepreneur ของเราทำอะไรที่มันตอบโจทย์คนได้เยอะๆเนี่ยมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากที่จะมี Career of the future ก็คือมีโอกาสทำในสิ่งพวกนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องเตรียมตัวครับ เราต้องเตรียมพร้อม ไม่ใช่รอให้ เกิด opportunity เกิดอันนั้นมาแล้ว แล้วพบว่าภาษาจีนเรายังพูดไม่เป็นเลย ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้ ทักษะนี้ก็ยังไม่มีแล้วไปเรียนตอนนั้นบางทีมันไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเดาเทรนด์แล้วเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วฝึกตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็จะช่วยนะครับนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับ เขาก็มาพูดถึงเรื่องราวที่ สิ่งที่เราควรจะฝึกนะครับ อย่างแรกก็คือความเป็นผู้ประกอบการนะ ก็ Weekend Entrepreneur ก็จะช่วยท่านได้ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าท่านเองก็อาจจะไม่ต้องมารอผมสัปดาห์ละครั้งครับ หยิบหนังสือมาอ่าน ถ้าเห็นคอร์สไหนดีๆ ลองทดลองไปเรียน ถ้ายังไม่อยากจ่ายเงินคอร์สฟรีมีเยอะแยะนะครับ ลอง search ดูนะครับ ถ้าใครภาษาได้ก็ไปเรียน Coursera ก็ได้ มีคอร์สฟรีที่เกี่ยวข้องกับ entrepreneurship เพียบเลยนะ แล้วอาจารย์เก่งๆ ทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าฟรีแล้วจะไม่ดีนะ ฟรีแล้วดีด้วยนะครับ ถ้าภาษายังไม่ได้แนะนำเลยฝึกภาษาด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษอย่างน้อยๆ ภาษาอังกฤษต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกเนี่ยมัน well connect แล้วเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง เพราะนั้น สร้างความเป็นผู้ประกอบการเรียนรู้เรื่องความเป็นผู้ประกอบการนะครับ อันที่ 2 คือปรับเรื่องของ EQ นะฮะemotional intelligence เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องรู้จักปรับอารมณ์เรานะทำอารมณ์ให้มันดีนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าใครมีแต่แบบโมโหโกธาจะทำธุรกิจผมว่าก็ลำบากนะครับ อันที่ 3 คือทักษะเกี่ยวข้องกับ critical thinking and problem solving นะ critical thinking ก็คือการคิดในเชิงวิพากษ์วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ problem solving ก็คือการนำเอาความคิดเหล่านั้นเนี่ยไปช่วยแก้ปัญหานะครับ อันที่ 4 คือเรื่องของ negotiation ทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญนะครับ การต่อรองนะจริงๆ คนไทยเนี่ยผมคิดว่ามีทักษะนี้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ เวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราก็จะมีการต่อรองใช่ไหมขอลดราคาหน่อยซื้อ 1 แถม 1 ได้ไหม ในทางกลับกันเราเป็นผู้ประกอบการเราก็คงต้องต่อรองกับลูกค้าเหมือนกันนะเขาขอลดราคาก็ได้ แต่ว่าเราขอให้เขาซื้อเป็นประจำทุกเดือนได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทักษะพวกนี้ อ่านหนังสือเอาเรียนนะครับ หรือถามผู้รู้นะครับก็จะช่วยท่านได้นะ อีกอันนึงที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าท่านจะเป็น Weekend Entrepreneur คือการทำ networking networking ไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะ networking อาจจะเป็น networking ที่มีคนไม่กี่คนแต่มันเป็น คนคุณภาพอะพูดง่ายๆ นะเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีจิตใจดีหรืออะไรต่างๆนะฮะถ้าท่านบอกว่าท่านจะทำโดยที่ไม่เจอหน้าเจอตาใครเลย มันก็อาจจะลำบากนิดนึงของการจะเป็นนักธุรกิจหรือเป็น Weekend Entrepreneur นะครับ อีกทักษะหนึ่งที่ผมว่าเป็นทักษะที่สำคัญไม่แพ้กันคือ adaptability ก็คือความสามารถในการปรับตัวนะครับนั้นเราโลกเราเปลี่ยนเร็วอะครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็แย่ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักการปรับตัว ไม่มีความสามารถในการปรับตัวเราก็จะช้าล้าหลังนะครับ สุดท้ายก็ โดนคลื่นลูกใหม่มา โถมทับจนกระทั่งเราอยู่ไม่ได้นะ อันนั้นก็เป็นทักษะต่างๆนะครับ ที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับ ในบทนี้ยังพูดถึงเรื่องของการทำ portfolio career นะ ผมชอบคำนี้นะครับ portfolio career คือมันไม่ใช่มีแค่ career เดียว ไม่ใช่แค่มีแค่อาชีพเดียว จริง ๆ แล้วเนี่ย เราควรมีหลายอาชีพเหมือน portfolio เหมือนซื้อหุ้นนะฮะก็ไม่ควรจะมีหุ้นตัวเดียว เพราะว่าที่เขาบอกว่าเอาไข่ไก่ไปใส่ตะกร้าเดียวอ่ะมันมีความเสี่ยงสูงนะโดน lay off มาทีเนี่ยไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวนะครับ ครอบครัวเราจะพังไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหา career ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ก็เป็นธีมของ Weekend Entrepreneur เนี่ยแหละครับนะเราสามารถที่จะสร้าง skill อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วก็เริ่มต้นลองหา โอกาสใหม่ๆนะครับที่เราจะทำได้นะครับที่จะทำให้คนรู้จักนะในหนังสือก็เล่าให้ฟังถึงการสร้าง portfolio career เหล่านี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การ set up profile ของเราให้น่าสนใจนะครับ ถ้าพูดถึง career ก็คงหนีไม่พ้น LinkedIn นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้หรือไม่เคยทำเนี่ยลองไปเปิด Account ดูนะครับ LinkedIn เนี่ย มันใช้ไม่ยากหรอก มันคล้ายๆ Facebook แต่ว่ามันเป็น Facebook แบบ professional อะนะ LinkedIn ก็สะกดอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้คุ้นเคยนะครับ LINKED แล้วก็ IN นะครับ search นิดเดียวก็เจอแล้วนะครับ ในหนังสือ ก็แนะนำว่าคุณต้องทำให้มัน search ง่ายให้มีรูปเป็น professional โน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เรามี skill อะไรใครแปลภาษาเก่งก็เขียนเลย skill เรารับแปลภาษาจากไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทย ไทยเป็นจีนจีนเป็นไทยหรือ skill อื่นๆนะครับ ใครเป็นช่างไม้ หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับที่ท่านทำนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ สร้าง skill เหล่านั้นได้นะ ในหนังสือยังสอนอีกนะครับว่าบางทีเราอาจจะต้องหยุดคิดนะครับ แล้วลองมองว่าตอนนี้เนี่ย เราทำอะไรได้ดีมากน้อยแค่ไหนอ่ะผมยกตัวอย่างคำถามที่เราควรถามตัวเองนะเขาเรียกว่า career assessment exercise นะครับ ก็คือการทดสอบตัวเราเอง เป็นการประเมินอาชีพเราเนี่ย What is the one thing I am really good at ก็แปลว่าอะไรคือสิ่งหนึ่งที่แบบฉันเก่งมากๆนะครับ ถัดไปนะ What do I really want to get out of life คือเราต้องการอะไรจากชีวิตเราอะนะคือเป็นคำถามที่ใหญ่มากนะ แต่ถ้าท่านตอบได้ก็จะดีเลย ถัดไปนะครับ How much control do I have over my schedule นะเฮ้ยเราจะสามารถจัดการไอ้ schedule งานของเราได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามีการควบคุม คือมันอยู่ในมือเราหรือเปล่านะครับ อันที่ 4 What activities are rewarding to me at work นะครับ เออ กิจกรรมอะไรที่มันแบบฉันชอบทำอ่ะนะครับ เวลาเราทำงานนะ ถัดไปครับ What do I love to do most at work เวลาเราทำงานเราชอบอะไรมากที่สุด เช่น เราชอบเขียน report มากที่สุดเลย เช่น เราชอบ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นคนนำเสนอมากที่สุดนะ หรืออะไรก็ตาม ถัดไปครับ What am I known for ฉันเนี่ยเป็นที่รู้จักในเรื่องใด อย่างเช่นเมื่อกี้บอกโหคนนี้present เก่ง ทุกคนก็ยอมรับเนี่ยก็เขียนไป ถัดไปครับ Is my current job helping me achieve my long term goals ก็ต้องถามตัวเองครับว่าแล้วอาชีพปัจจุบันเนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์ชีวิตของเราได้หรือเปล่า ที่เมื่อกี้เราตอบตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเราใช่ไหมก็ต้องถามว่าแล้วปัจจุบันที่เราทำอยู่มันตอบหรือเปล่า คราวนี้ถามเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอุ้ยไม่ตอบลาออกเลยพรุ่งนี้อย่าพึ่งนะครับใจเย็นนะ รายการ Weekend Entrepreneur ไม่เคยสนับสนุนให้ใครลาออกตอนทันทีทันใดโดยไม่มีแผนนะครับ ก็ต้องถามก่อนว่าถ้ามันไม่ใช่นะ Do I have the skill to work in a new area of interest เอาล่ะ อยากเป็นนักเขียน อยากเป็นบล็อกเกอร์ อยากเป็นช่างภาพ อยากเป็น เชฟทำอาหาร คุณมี skill ยังนะ แล้วถัดไปนะครับ Do my skill match rising change in how work is done and deliver นะ skill ที่มีอยู่มัน match กับสิ่งที่เราอยากจะทำมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่มีไม่ได้แปลว่าต้อง give up นะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องเริ่มต้นนะครับในการสร้าง skill เหล่านั้น แล้วต่อยอดมาที่ Weekend Entrepreneur ก็แปลว่าคุณก็สามารถจะเอา Weekend Entrepreneur เนี่ยเป็นเวทีก็แล้วกันนะในการทดลอง skill ใหม่ๆ ที่คุณเริ่มทำเพื่อตอบความฝันของคุณ แล้วถ้าวันหนึ่งรายได้มันเริ่มเข้ามา มันเริ่มมีความมั่นใจมั่นคง รายได้มันมากกว่างานประจำแล้ว แล้วเราเห็นหนทางชัดเจน จะออกมาตอนนั้นก็ไม่มีใครว่าอะไร ดีกว่าออกมาโดยที่ไม่มีหนทางใด ๆ เลย แล้วยิ่งโควิด -19 ที่เราเจออยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็ ผมว่าอย่าพึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความแน่นอนในชีวิตเลยตอนนี้นะเพราะนั้นใครมีงานประจำ ทำงานประจำต่อนะครับ แต่ว่าไม่ได้ให้ล้มเลิกการทำตามความฝันนะครับ อีกอันนึงที่แถมท้ายให้ด้วยสำหรับบทนี้ก็คือ คุยกับคนที่อยู่ใน field ใหม่ๆ ที่เราอยากที่จะไปทำอ่ะใครอยากเป็นนักเขียนหานักเขียนคุยหน่อยนะครับว่า เขียนหนังสือมันได้เงินเยอะแค่ไหน อยากทำพอดแคสต์มาคุยกับผมก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าเฮ้ยพอดแคสต์ตอนนี้นะสำหรับผมนะมันยังเป็นอาชีพไม่ได้หรอก เพราะว่ามันยังไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย ผมทำได้ทุกวันเนี่ยไม่ได้มีรายได้อะไรเข้ามาเยอะแยะนะครับ ก็ทำด้วยใจรักนะเพราะนั้นถ้าใครใจรักว่างๆอยากจะแชร์ความรู้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดจะลาออกมาทำพอดแคสต์มาเป็นอาชีพ ผมก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น ถึงแม้ว่ามันอาจจะมี indirect effect นะ คือผลทางอ้อม เช่น มีคนฟังพอดแคสต์เยอะๆ เวลาเราจะไปบรรยายก็มีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวอันนี้พูดส่วนตัวเลยนะว่าผมก็ไม่ได้อยากให้มีเอฟเฟกนั้น เพราะว่าตอนนี้ก็พยายามนะครับต้องขอปฏิเสธกันไปส่วนใหญ่เลยที่มาเชิญมาบรรยายครับ เพราะว่าไม่สามารถไปได้จริงๆจากภารกิจที่มีอยู่นะ เอาละเราจบ part แรกนะครับ เอามาฝากแล้ว part ที่ 2 ก็เช่นเดิมนะครับ จะเป็น part ที่ผมเอาตัวอย่างของ Weekend Entrepreneur นะครับ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Ultimate Side Hustle Book นะครับของคุณอิเลนาแวรอนนะ มาถึงบทท้ายๆแล้วล่ะครับนะครับผมจะรีวิวน่าจะสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะหมดแล้วสำหรับหนังสือเล่มนี้เนาะ สัปดาห์นี้จะเอาตัวอย่างของบทที่ 13 มาเขาใช้คำว่า communicate communicate ก็คือการสื่อสารนะ สัปดาห์นี้อาจจะตรงกับ field ผมจริงๆนะครับเพราะว่า Weekend Entrepreneur ที่ผมทำเนี่ยก็จะมาในฟอร์มนี้นะครับ เริ่มต้นอันแรกคือบล็อกเกอร์นะ บล็อกเกอร์ก็การเขียนบล็อกนี่แหละครับนะเขียนบล็อกต้องใช้ความรู้ ไหมก็ต้องมีนะครับ เราก็ต้องมีอะไรที่ deliver value เนาะส่งต่อความรู้ให้อย่างผมก็จะมีบล็อกของผมก็อาจจะเป็นเรื่องของ OKR จะเป็นเรื่องของการวัดผล จะเป็นเรื่องของการทำ Weekend Entrepreneur อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายในแง่ของ Product ในแง่ของการสร้างเว็บไซต์ ซึ่งอันนั้นมันก็มีเงินลงทุนแหละ แต่มันไม่เยอะหรอกนะ เราต้องลงทุนเรื่อง knowledge ซึ่งจริงๆแล้วก็สนับสนุนนะครับ เพราะว่า Weekend Entrepreneur ข้อหนึ่งที่ผมบอกก็คือใช้เงินลงทุนต่ำบล็อกเกอร์เนี่ยใช้ต่ำนะ แต่คราวนี้เนี่ยรายได้มันจะมาจากไหน จริงๆ มาจากหลากหลายทางนะ ถ้าบล็อกคุณเริ่มตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่มีรายได้หรอกนะ เพราะว่าคนยังตามน้อย แต่เมื่อคนตามเยอะเนี่ย ก็จะมีคนมาติดต่อให้เขียนนะ เป็น sponsor post บ้างนะครับโพสต์ให้สมมุติท่านทำบล็อกเกี่ยวข้องกับการถ่ายรูปเงี้ย แบรนด์ที่ทำกล้องถ่ายรูปอาจจะมาให้ท่านเขียนรีวิวกล้องอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะได้รายได้ คราวนี้รายได้มัน vary เนาะผมคิดว่า ผมเอาของต่างประเทศมาให้ดูนะครับ เขาบอกว่า อาจจะได้รายได้ 60 เหรียญ ก็ประมาณ 2,000 สำหรับโพสต์หนึ่งประมาณ 6-700 คำนะครับ อันนี้คือรายได้ในต่างประเทศนะฮะแต่ถ้าเกิด เราแบบเชี่ยวชาญมากแล้วมีคนติดตามมากเนี่ยรายได้จะถึง 500 เหรียญต่อโพสต์เลยก็ได้นะ 500 เหรียญก็หมื่นกว่าบาทนะครับ 15,000 อะไรเงี้ยนะ อันที่2ครับคือถ้าไม่อยากเป็นบล็อกแต่มีฝีมือในการดีไซน์ออกแบบหนังสือเลยฮะ ออกแบบหนังสือก็ทำได้นะครับ เราก็ออกแบบปกออกแบบรูปเล่มอ่ะอันนี้ซึ่งผมก็ใช้บริการของคุณเซ่ก็ที่เล่าให้ฟังนะแต่ถ้าเกิดใครมีฝีมือเรื่องนี้จะรับเป็น part-time job ผมคิดว่าก็ไม่เลวนะครับก็ไม่เลว แต่ท่านก็ต้องมีฝีมือในการออกแบบระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีพวกโปรแกรมในการออกแบบนะครับPay range ในหนังสือเล่มนี้เป็นของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าจะจ่ายประมาณ 20 ถึง 150 เหรียญต่อชั่วโมงนะชาร์จเป็น per hour นะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องตีค่ามาว่าหนังสือ 1 เล่มเนี่ยใช้เวลาทำกี่ชั่วโมง แล้วก็ถ้า 20 เหรียญก็คือชั่วโมงละประมาณ 600 บาท ถ้า 150 เหรียญก็ 4,500 บาท ผมว่ามันก็ vary ตามฝีมือนะครับ หรือถ้าท่านแบบโอ๊ยผมไม่มีผมเขียนหนังสือเองก็ไม่เป็นเขียนบล็อกก็ไม่เป็นออกแบบก็ไม่เป็นก็ช่วย edit หนังสือก็ได้นะครับนะเป็น book editor จริง editor เนี่ยทำหน้าที่หลายอย่าง ตรวจคำผิดก็ edit ได้ หรือว่าเก่งกว่านั้นถ้าเราเป็นนักเขียนที่มีพรสวรรค์มีประสบการณ์ เราอาจจะ edit แบบช่วยตัดคำทอนคำเปลี่ยนคำให้เขานะครับ rate ต่างประเทศ freelance book editor เนี่ยอยู่ที่ 20ถึง125 เหรียญต่อชั่วโมงเลย นะก็ไม่น้อยนะครับ ใครมีความรู้จะจบ MBA มาอยากที่จะ ทำเป็นผู้ช่วยเขียน business plan ก็ได้นะครับ มีอาชีพที่เรียกว่า business plan writer นะ อย่างเช่นคนจะกู้เนี่ยเขาต้องเขียน business plan แต่เผอิญคนกู้เนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก ก็อาจจะมาจ้างคนอื่นเขียนโดยให้ข้อมูลไปนะครับ rate อยู่ที่ 50ถึง150 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับนะเพราะนั้น1โปรเจกต์เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะได้เงินราวๆประมาณ 6,000 เหรียญ 6,000 เหรียญนี่เยอะเหมือนกันนะครับเป็นแสนนะครับนะแต่โปรเจกต์ใหญ่เล็กก็ค่อยว่ากันไปนะครับ โอเคนะ e-book writer ก็ได้เป็นนักเขียนไปเลย แล้วก็เขียน e-book นะทำไมต้อง e-book เพราะว่า e-book มันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะครับก็สามารถทำได้ แต่ว่า คราวนี้ e-book เนี่ยปกติเล่มหนึ่งมันจะไม่แพงหรอกนะครับแต่ถามว่ารายได้ได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ว่าท่านเขียน e-book แล้วคนซื้อกี่เล่มอ่ะนะก็บอกปกติการวางเล่มราคาก็ไม่ควรเกิน 10 เหรียญนะครับต่อ 1 เล่มนะ โอเคนะครับจะเป็นนักเขียนประเภทนิวนิยายก็มีอันนี้ก็แล้วแต่ความเชี่ยวชาญอีกเหมือนกันนะครับว่า นวนิยายเราเขียนแล้วขายได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับหรือเป็นนักเขียนที่เขียนเรื่องการทำอาหารอันนี้เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารนะครับเขียนสูตรอาหารเขียนวิธีการทำอาหารต่างๆนะครับก็จะช่วยได้นะหรือรับจ้างเขาเขียนก็ได้นะ food writer เนี่ยไม่ใช่เราเขียนเป็นหนังสือนะแต่ว่าเราอาจจะ ช่วยกับรีสอร์ทหรือกับใครต่อใครที่เขาอยากที่จะให้เราเขียนอธิบายความอร่อยของอาหารเขาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือเป็น Ghost Writer เลยนะครับ Ghost Writer ก็คือรับจ้างเขียนนั่นเองนะครับอย่างเช่นดาราหลายๆคนนะเขาไม่มีเวลามาเขียนหนังสือเองหรอกนะครับเขาก็อาจจะให้สัมภาษณ์และ Ghost Writer ก็เป็นคนเรียบเรียง ซึ่งก็มีอาชีพนี้อยู่นะแล้วมันไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปรบกวนเวลาในการทำงานประจำของเราก็ได้นะครับ ก็สามารถ หรืออีกอันนึง Grant Writer อันนี้คือเป็นการเขียน proposal เพื่อไปขอทุนนะทุนวิจัยคุณอะไรต่างๆช่วยเขียนได้นะครับช่วยเขียนได้นะ หรือจะเป็นนักรีวิวนะครับนักรีวิวก็มีเยอะนะตั้งแต่นักรีวิว music นะรีวิว music คือคนที่รีวิวดนตรีใหม่ๆที่ออกมานะครับ หรือจะเป็น podcaster เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะครับลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้รายได้ต่างๆเนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับผลงานขึ้นอยู่กับผู้ติดตามนะครับก็จะ vary นะอย่าง podcaster เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจนะเผอิญผมทำพอดแคสต์อยู่นะครับเขาบอกว่ารายได้มาจากค่าโฆษณาเนี่ยจะอยู่ราวๆ15เหรียญถึง25เหรียญต่อคนฟัง 1,000 คนนะครับ สำหรับการ ทำสปอตโฆษณา 10ถึง60 วินาทีนะฮะก็ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะครับ นอกนั้นก็จะมีพวกเป็น poet อันนี้อาจจะยากหน่อยคือกวีนะครับเขียน poet นะเขียนบทกลอนบทกวีต่างๆนะครับก็สามารถ ได้รายได้เขาบอกว่า5เหรียญถึง50เหรียญนะครับนะ หรือเป็นคนเขียน press release นะครับก็คือเขียนใบ ข่าวอะนะครับเป็น press release ก็เขาบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยได้เงิน100เหรียญต่อชั่วโมงทีเดียวนะครับ หรือจะเป็น Public Speaker นะก็คือผู้ที่ พูดในที่สาธารณะต่างๆนะครับผมว่า rate อันนี้ก็ vary แล้วแต่ว่าท่านดังแค่ไหนนะครับอาจจะ 1,500 เหรียญต่อครั้งหรือถ้าเขาบอกว่า speaker ดังๆเนี่ยได้ 10,000 เหรียญเลย ก็เราอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่นะ หรือจะเป็นสโลแกนคนเขียนสโลแกนนะ slogan writer นะครับก็ได้อยู่ราวๆสัก30เหรียญนะครับปกติเนี่ยพวกนี้เขาจะมีการแข่งขันนะเป็น contest ช่วยสร้างสโลแกนอย่างสมมุตินะเราอยากจะมีสโลแกนของแบรนด์นี้ก็ประกาศนะครับก็มีคนมาช่วยคิดกันนะครับ หรือจะเป็นพวก movie หรือ TV reviewer นะพวกนี้ก็รีวิวรายการทีวีต่างๆ อีกมุมหนึ่ง มุมของการใช้วิดีโอนะครับ ก็จะมีพวก video producer นะเดี๋ยวนี้คนชอบทำ YouTube กันเยอะใช่ไหม เรารับจ้างทำนะ produce นะครับรายการต่างๆนะครับเขาบอกว่า rate จะอยู่ที่ 30-250 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ หรือจะเป็น web editor นะครับ จะทำเว็บนะรับจ้างออกแบบ edit เว็บให้สวยงามต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะ เขาบอกว่า rate ที่ web editor ทำให้ก็คือ 25-100 เหรียญต่อชั่วโมงนะ ผมว่ายังมีอาชีพอีกเยอะแยะมากมายนะที่ในนี้ผมก็ไม่ได้อ่านได้ครบนะครับ แต่ว่าที่มาเล่าให้ฟังก็เช่นเดิมนะครับ อยากเป็นคล้ายๆเป็นที่จุดประกายให้ท่านรู้ว่ามันมีอาชีพประมาณนี้อยู่นะ บางอย่างท่านอาจจะเอาไปใช้ตรงๆไม่ได้ แต่ท่านอาจจะบิดนิดนึง ปรับนิดนึงนะครับ ท่านอาจจะเห็นมุมอะไรหลาย ๆ มุมที่ท่านสามารถที่จะนำไปสร้างรายได้เพิ่มเติมได้นะครับ ก็หวังว่าเช่นเดิมนะครับ รายการ Weekend Entrepreneur ก็จะเป็นรายการหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นทำให้ท่านสามารถ ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรที่เป็นรายได้แหล่งที่ 2 แหล่งที่ 3 ได้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.